แปลงไปนอกจากมีลูกเพิ่มขึ้นด้วย
อันนี้คอนเซปต์เราก็คือเป็นการแบบส่งต่อความห่วงใยส่งต่อความรู้สึกดีๆ จากปีที่แล้วก็คือแบบแบบ พ่อไปสู่ลูกพ่อแม่ไปสู่ลูกเนี่ยนะครับจากนี้ก็คือเป็นพี่ไปสู่น้องอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ถ่ายทอดมาด้วย เอ็ม วี จริงๆปีที่แล้วก็มี เอ็ม วี เพลงเหมือนกันนะครับผมปีนี้ก็เป็นแบบแนวอบอุ่นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ได้ No One Else มาแต่งเพลงให้แล้วก็
ใช่
มาร้องด้วยกันด้วยเพลงก็เลย่แบบเพราะยิ่งขึ้นไปอีก
ใช
เป็นไงบ้างพี่บีมเราต้องรับหน้าที่สองปีเลยปีที่เราลองด้วยป่ะ
ปีที่แล้วก็ร้องปีที่แล้วเป็นเพลงแบบว่ามีแบบ
ปีที่แล้วร้องคนเดียว Oh my God
โอ้ my dog มี แรปมีอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็มีลูกมาร้องนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับปีนี้ก็คืออ่าอย่างที่คุยกันเมื่อกี้ก็คือ No One Else ก็มาร้องก็เป็นเป็นเพลงแบบซึ้งๆบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบความรักในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณทาง Doslife ด้วยที่ที่แต่งเพลงแบบนี้ขึ้นมานะครับผมเพลงเพราะมากเลยอะอยากให้ทุกคนลองไปลองฟังกัน
แสดงว่าปีหน้าก็ต้องถึงคิว
ลูกๆร้องเอง
ต้องร้องกับ
อ่าให้ลูกร้องเอง
ร้องนำเราเขาเรา
<laughs> ไป
เออ เป็นไงบ้างกับความผูกพันกับผลิตภัณฑ์
อ๋อจริงๆก็ตอนที่ได้รับการติดต่อ ตั้งแต่แบบปีที่แล้วเนาะ เราก็ไปดูถังน้ำบ้านเราใช้อะไรอ่ะเอ้า
ไม่ใช่ดอสอยู่แล้ว
เราก็ใช้ดอทนี่ เออมันเหมือนเป็นแบบว่าคือจริงๆเขาอยู่กับกับคนไทยมานานมากแล้วนะคะ
เหมือนเป็นสินค้าที่เราเราไม่ได้แบบสนใจว่าแบบว่าเขาจะแบรนด์อะไรจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ อ่าใช่
ทุกคนคือถ้าไปดูที่หมู่บ้านแต่ละคนไม่แน่อาจจะใช้อยู่ก็ได้เพราะว่าแม้แต่แบรนด์หมู่บ้านต่างๆที่แบบว่าเป็นแบรนด์แบบว่า
อาจจะใช้อยู่
high-end อะไรเงี้ยเขาก็เลือกใช้ของดอสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วพอพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เราก็มารู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นถังเก็บน้ำที่
อ่า
ในถังจะไม่มีตะไคร่น้ำมีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆให้เราด้วยพอมาจัดท่อประปาแล้วก็มาเก็บในถังเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฉะนั้นพอเขาเข้าสู่บ้านเราเงี้ย มันก็มั่นใจไงเวลาเราอาบน้ำเวลาเราเอาไปต้มหรือว่าเอาไปผ่านเครื่องกรองน้ำอีกทีมันก็จะยิ่งสะอาดยิ่งขึ้น
ใช่ คือเดี๋ยวนี้น้ำประปาก็คือเราทานด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็จะแบบอ่าถ้าเผื่อเครื่องเก็บดีอ่ะเราก็จะแบบว่าสบายใจได้ครับ
ให้ฝากถ้าตัดสินใจต้องกักเก็บน้ำ
อ๋อง่ายๆเลยครับถ้าเผื่อ
วิธีแนะนำเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อยากมีอยากมีชีวิตที่ดีจริงๆแล้วผมว่าผลิตภัณฑ์ของดอสมีมีหลายรูปแบบมากๆแต่ว่าจำ DOS Life ไว้นะครับเวลาที่คุณจะซื้อปั๊มน้ำเอ่อแท้งน้ำนะครับผมก็ ถามเลยว่ามีแบรนด์ DOS Life ไหมนะครับผมก็ดูง่ายๆครับสีเขียว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เขามีหลายดีไซน์นะเหมาะกับแบบทุกมุมของบ้านเลยถ้าสมมติว่าแต่งสวนอยากให้สวนสวยๆดอสก็มีถังเก็บน้ำที่เหมาะกับการที่อยู่ในสวนของเราด้วยนะคะแล้วก็นอกจากจะมีหลายดีไซน์แล้วเนี่ยเขาจะมีรุ่นที่มีเครื่องปั๊มน้ำอยู่ข้างบนด้วย
ๆใช่ ใช่
ฉะนั้นก็คือเราไม่ต้องมีเครื่องปั๊มน้ำอยู่ข้างนอกอีกทีนึงแล้วก็ปลอดภัยเวลาน้ำท่วม
อ่า
ฉะนั้นพอเครื่องปั๊มน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงว่าเครื่องปั๊มน้ำมันจะเสีย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีน้ำใช้ตลอดเวลา
ฟังแล้วก็เหมือนสโลแกนนะครับ Amazing Dog ห่วงใยไม่สิ้นสุดใส่ใจไม่เคยหยุดครับ
เออปังมากค่ะอาถามบรรยากาศวันนี้ค่ะก็คือยก ขบวนยก
ยก
ครอบครัวมา
โขยง
ครอบครัวมาเลย
เลย
สี่สี่คนมาเลยเป็นไงบ้างคะความ
บนเวที
ชุลมุนวุ่นวาย
<laughs> เหมือนแมงหวี่เลยข้างบน วิ่งไล่จับ
ก็ พอดีพอพอออกมาปุ๊บเขาเห็นลูกโป่งใสๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่นกันตลอดเวลาเลยแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้คือเวลาพี่ชายเขาทำอะไรน้องสาวเขาจะทำตามเป็นแบบวัยกำลังเรียนรู้ทำมือยังไงเขาก็จะทำมือตามอะไรเงี้ย
สาวๆหนุ่มๆสี่คนนี้ใครถ้าแบบ คุณพ่อคุณแม่ต้องแบบชาร์จก่อนเลยถ้าออกงาน ดูแลเป็นพิเศษ
ตอนนี้ก็ต้องเอาคนเล็กก่อน
แล้วคนเล็กก่อนเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่างเมื่อกี้เขาอาจจะ ถ้าไม่คว้าอาจจะตกเวทีลงมา เพราะว่าเขาไม่ไม่ดูหรอกว่าเขาจะแบบยืนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ชายก็ เขาเราเขาระวังตัวเก่งขึ้น
เออเตรียมตัวยังไงบ้างคะกินอิ่มนอนหลับก่อนจะมางานถูกไหมคะวันนี้
ใช่ ต้องให้นอน
พี่ทีมนอนแล้ว
ให้นอน
ต้องให้นอนก่อน
ต้องให้นอนจนอย่างแรกเลย เพราะไม่งั้นเวลาเด็กเวลาเขาแบบ เกินเวลานอนเขาเออ มันจะอ้องเนาะ แล้วมันก็จะแบบ มันจะรวนไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าวันนี้ซื้อใจพี่พี่เลี้ยงได้ทั้งหมดเลยค่ะวันนี้
จริงหรือเปล่าซนมากเลยซนจนแบบ ก็ซนเหมือนทุกงานอะเนาะ
ก็เหมือนทุกงานแต่ว่าจริงๆอย่างอย่างไอวากับอัญญาเนี่ยเขาดูจะชอบงานอะไรแบบนี้แบบ รู้สึกว่าแบบไม่ได้กลัวคนเลย
เออ ไม่กลัวคน
แล้วก็ ตอนขึ้นมาเขาก็แบบโบกมืออะไรบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยิ้ม ก็รู้สึกว่าแบบ
งาน
ก็ดีอย่างอย่างไอวานี่คือชอบมากตอนที่เดินออกมาตามตามทางเดินอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นพอนางเริ่มมีสติเป็นของตัวเองแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนพี่ชายเขาเล็กๆก็โอเคนะ
อ๋อกลัวเป็นกลัวเจริญรอยตามเหมือนกัน
คิดว่าก็ประมาณกันแหละ
จริงๆพอก่อนออกงานแต่ละทีต้องบีบยังไงบ้างสี่คนต้องบีบรายบุคคลไหมหรือว่าบีบเป็นคู่คู่
ก็จะคุยกับเขาอะจริงๆก็คุยคุยกับพี่ก่อนแหละว่าแบบเออเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันเอองานมันจะเป็นยังไงแล้วพ่อพ่อต้องทำอะไรบ้างหม่ามี้ต้องทำอะไรแล้วหนูต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีฟ ใช่ เขาก็จะแบบอยากไปไหมอยากไป แล้วก็ถ้าไปหนูต้องถ่ายรูปหนูต้องยิ้มนะเมื่อกี้ยิ้มไหมอ่ะ
รับปากหมดเลยอ่ะก็คือเวลาแบบว่าอยากเวลาก่อนมาเนี่ยก็คือบอกว่าอยากมายิ้มจะยิ้มนะจะแบบว่าดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงก็แบบ แล้วแต่อารมณ์เลยครับ
ลืมไปหมด เออแต่วันนี้รู้สึกว่า พอโอเคนะ ยังหยุดบ้างอะไรเงี้ยถ่ายรูป
อืมจริงๆบอกพี่ๆยังไงบ้างว่าต้องดูแลน้องๆถึงขั้นไหนหรือยังไง
จริงๆออยก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะไปรับน้อง แบบก่อนที่จะไปรับตัวอ่อนดีกว่า ก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเออแต่ก่อนหนูเคยมาอยู่ในท้องมามียังไงท้องค่อยๆโตยังไงคือเล่าให้เขาฟัง แล้วพอมามีไปรับน้องมาท้องค่อยๆโตเขาก็เห็นว่าท้องค่อยๆโตจริงๆ จนวันที่ไปคลอด พอคลอดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเยี่ยมเขาก็เห็นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งออยคิดว่าสายใยระหว่างพี่น้องมันมันต้องใช้เวลาในการแบบทำความเข้าใจนิดนึงด้วยความที่เขาก็ยังเล็กด้วย แล้วก็เขาไม่ใช่คนให้กำเนิดเนาะอยู่ดีมีคนแปลกหน้าโผล่เข้ามาอะไรเงี้ย เราก็จะค่อยๆสอนเขาทีละนิดแล้วก็บอกว่าน้องยังเล็กอยู่ต้องเล่นเบาๆนะอะไรอย่างเงี้ย คือพูดให้แบบ ให้มันเหมือนแบบใส่ฝังหัวไปอะว่าต้องรักน้องต้องรักน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่ารักคืออะไรแต่เขาก็รู้แค่ว่าเขาจะมาหอมแก้มน้องนะจุ๊บน้องแล้วพอจุ๊บเราก็จะอุ้ยน่ารักจังเลยเขาก็เลยทำบ่อยเลยคราวนี้เขาชอบให้แบบว่าคนเห็นว่าเขาแบบเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าหูเข้าหูทุกวัน อืมอืม
แต่สำหรับเราเขาก็ดูแลน้องมากขึ้นนะอย่างแบบคอยดูว่าอะไรที่ไม่เหมาะกับน้องเนี่ยเขาจะคอยแบบเข้าไปมันก็ไปห้ามเลยหรือเขาดูอะไรอยู่ที่แบบพ่อดูอะไรอยู่ที่แบบมันไม่เหมาะกับน้องแล้วน้องเดินผ่านอะไรเงี้ยเขาจะมาบอกให้ผมเปลี่ยนเลย
ใช่
จริงเหรอ
ทันทีจริง
คือมันเหมือนที่เขาเคยโดนไง
ใช่
เออเหรอ
ซึ่งเหมือนเขาเคยโดนห้ามอะไรอ่ะเขาก็จะคิดว่าน้องก็คือต้องโดนเหมือนกัน
อ่าอ่า
อันนี้ก็คือดูไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะแล้วพี่บีมรู้สึกไงลูกมา shot feel เราลูกเหมือนอยู่ดีมาแบบ
อันนี้ห้าม ดู ฮะกำลังเพลินๆ <laughs> บางทีเราดูอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยใน iPad เครื่องใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้ว
อ่าอ่า
ลูกชายก็มาสะกิด น้องดูอยู่ต้องเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออ
เออเหรอ อืม อันนี้คิดถึงตัว
มันมีอันนี้น้องดูไม่ได้
อันนี้น้องดูไม่ได้นะ
อันนี้คิดถึงตัวเราเลยไหมเวลาเราบอกเขาว่าอย่าทำ
ใช่เขาก็บอกว่ามันดูไม่ได้นะอันนี้ต้องรอให้โตก่อนเขาก็ใช้คำนี้เขาบอก
จริงเหรอ
อันนี้น้องยังโตไม่พอนะ
หรือว่าเวลาเขากินขนมอย่างเงี้ยแล้วน้องก็จะมาขอกินเขาจะบอกว่านี่
พ่อ
baby กินไม่ได้นะ baby ยังไม่มีฟัน baby ยังเด็กอยู่อันนี้มันเผ็ดๆนะขู่น้องเหมือนที่เราขู่เขาอันนี้มันเผ็ดนะ
เออรู้สึกไงบ้างเวลาพอลูกพูดแบบนี้มันแบบ shot feel ไหมหรือมันแบบอืม
ก็ตลกดีอ่ะ
รู้สึกเหมือนเขา แล้วก็รู้สึกว่าเขาเจ้าเล่ห์แล้วรู้สึกว่าเขาแบบว่า เอ๊ะ เขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กก็ไม่ได้
เออ ไม่น่าจะพูดได้ขนาดนี้
ตัวเขาเองก็ไม่ได้กินเผ็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีเขาพูดเรื่องแบบว่าไม่อยากให้น้องกินอันนี้เขาจะอ้างว่าแบบมันเผ็ดนะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขากินช็อกโกแลตอยู่แล้วเรายังไม่ได้ให้ลูกน้องสาวเขากินช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเขาจะบอกน้องว่า
อืม อืมอืม อืมอืม
อันนี้มันเผ็ดนะอันนี้มันหวานนะหรืออะไร
อืมแสดงว่าพี่ออยพี่วินก็คือโล่งใจตรงที่ว่าเขาผูกพันและเขารักน้องมากเรื่องตรงนี้ไม่กังวลเลยก่อนหน้านี้กังวลมาก่อนที่รู้สึกว่า เขาโตขึ้นมา
ก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลค่ะแต่ว่าจะกังวลในเรื่องว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาถูกแบ่งความรักไหมว่าเราดูแลน้องมากอะไรเงี้ยเราก็จะไปเปิดคลิปเก่าๆให้ดูว่านี่แต่ก่อนมามีทำแบบนี้นะหนูดูไว้เลยหนูมามีทำอะไรให้น้องนะมามีเคยทำให้หนูมาหมดแล้วอะไรเงี้ยพูดไปเรื่อยๆให้เขาแบบว่าเขาลืมไปแล้วแหละที่เราเคยทำให้เขาอะไรเงี้ย
แบ่งความรัก
ตอนนี้ก็ให้เขาเห็นว่าที่เราทำให้น้องเนี่ยเราเคยทำให้เขานะใช้ใช้วิธีพูดเอาหรือว่าเวลาเราเจอคลิปใน TikTok อะไรเงี้ยมาดูมาดูนี่ตอนหนูเป็นเด็กเนี่ยมามีเล่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ออยเขียนทฤษฎีการเลี้ยงลูกขึ้นมาโดยเฉพาะของเราเลยเออ
เออมันมันมันเป็นอะไรบางทีมันก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าค่ะคิดอะไรออกก็รีบทำไปก่อน
อ่า
แล้วบางทีบางทีพอเวลาเราทำออกไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้ดีอ่ะเราก็จะทำไปเรื่อยๆแต่
อ่า
บางทีพอพูดออกไปแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันมันไม่ work เหมือนกับเราคุยแล้วสมองมันทำงานไปด้วยอ่ะ
คือคุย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 กันเองเหรอซ้ายกับขวาเหรอ
ใช่พอเราพูดพูดไปอย่างนี้มันไม่ได้ว่ะก็ต้องรีบหักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันส่วนใหญ่มันจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
อ่ะพี่เลี้ยงโซเชียลมันยังมีความกังวลกับเราไหมกับการที่ว่าอันนี้ห้ามนะไม่เหมาะสมแต่ทั้งที่เราสึกลองแล้วแล้วมันเหมาะกับลูกเรา
เดี๋ยวนี้น้อยเนอะแทบจะไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็น้อย
อืมอืม
เรามีลูกสี่คนแล้วใครจะมาสอนเรา
แล้วก็มีแบบว่า
<laughs>
มีคนคอยมาบอกสมมติว่ามีมีคำพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มันไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้แบบว่า
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า จริงๆระหว่างทางมันมันมันต้องอะไรนะ
ไม่ได้
อัดอั้นหมายถึงว่าอะไรนะต้องเก็บไว้มาไม่ไม่แสดงออกมามากหรือว่ายังไงเพราะว่าผลลัพธ์มันแสดงว่าเราเลี้ยงมาถูกวิธีตามสไตล์
อ๋อ มันก็มีถ้าแต่ถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะย้อนกลับไปตอนสมัยที่เราทำโทษลูกคนโตตอนที่เขาเล็กๆเท่าไอวาอัญญาอย่างเงี้ยเราจะเอาเขามากอด
ลูก ข้อมูลมา
คนเขาก็จะมองว่าวิธีการกอดมันเป็นการแสดงความรักไม่ใช่การลงโทษเดี๋ยวเด็กจะสับสนอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ย คนคนเห็นด้วยกับวิธีการของเราว่าเออมันเป็นวิธีการที่มันไม่รุนแรงแล้วมันก็ทำให้เด็กรู้ว่าการจำกัดการเคลื่อนไหวอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นการทำโทษนะอะไรอย่างเงี้ยเอาว่ามันก็เป็นการลงโทษที่มันแบบ ลูกก็จะไม่รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเพราะว่าว่าการตีหรือว่าดุเขาเสียงดังๆอ่ะบางทีเด็กเขาจะรู้สึก
อืมอืม อืมอืมอืม
ด้วยน้ำเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาว่าก็เอามากอดซะแล้วก็พูดระหว่างกอดก็พูดไปสอนเข้าใจไหมจะทำอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอีก
อืม อืมอืม
<laughs>
แสดงว่าก็มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะ
เหมือนจะดี
หรือว่าเขาดูในชีวิตประจำวันใน YouTube ที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เอาไปสอนไปเลี้ยงลูกแบบที่เราทำนะอะไรเงี้ยแล้วบางคนเขาก็จะบอกว่ามันดี คือออยก็ดีใจแหละถ้าสมมติว่าอะไรที่มันตรงกับจริตของคนที่เขาดูเราแล้วเขาไปทำตามแล้วมันได้ประโยชน์อย่างเงี้ยแล้วแต่ว่ามันก็คือวิธีการเลี้ยงลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการที่จะ สอนให้คนอื่นที่เขาดูเราเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แบบเรียนที่จะให้คนอื่นดูแต่มันเป็นชีวิตเราจริง
ถ้ามันว่ามันเราว่ามันต้องปรับไปเพราะว่าเด็กทุกคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ๆใช่
คนก็อาจจะรับกับการลงโทษแบบนี้ไม่ได้หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่เหมาะอาจจะแบบต้องต้องแรงกว่านี้หน่อยนึงหรืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าแบบเด็กๆเป็นยังไงด้วย
เออ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องเอ่อล่าสุดเหมือนแฟนคลับที่เข้าไปแบบช่วยคุณพ่อทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าคนก็มาแบบ ชื่นชมอีกแล้วว่าแบบเออแบบว่าเนาะเขายังแบบ
ดีครับ ก็ ก็ก็ดีก็จริงๆก็คืออย่างอย่างที่บ้านบิ๊กเองก็มีการปรับ
ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ปรับบ้านให้แบบเหมาะกับการที่แบบว่าคุณพ่อจะใช้ชีวิตอยู่ เรียกว่าแบบ
ได้สะดวกขึ้น
ได้สะดวกขึ้นเออแล้วแล้วแฟนคลับบิ๊กก็เข้าไปช่วยอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็ผมว่าดีมันมัน มันคือมันเป็นความผูกพันที่แบบว่าไม่ไม่ไม่สิ้นสุดนะไอ้พูดเหมือนเข้าสโลแกนดอน
เออ
<laughs> แต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเออ
แล้วคุณพ่อก็จะไม่เหงาด้วยไง แล้วก็เท่าที่ทราบอะค่ะ คือนอกจากแบบเขาเข้าไปจัด จัดระเบียบในบ้านให้คุณพ่อได้แบบใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นแล้วอะก็ยังมีคิดว่าเขาจะจัดทริปอะไรพาคุณพ่อไปเที่ยวด้วยนะ
อ่า
อ้าวเหรอ
ไปไหว้พระทำบุญอะไรเงี้ยเผื่อคุณพ่อเหงา
ใช่
อืม
พาพ่อไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีก็มันทำให้แบบว่า
น่ารักมาก
รู้สึกว่าคนคนที่แบบว่ามีอายุเนาะแล้วแล้วก็เหงาๆเนี่ยมันมีคนไปหามีลูกหลานมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีอะ
จริงๆพี่บีมมีการสื่อสารกับแฟนคลับไหมว่าสิ่งที่เขาทำไปหลายคนชื่นชมว่าเนี่ยแหละคือแฟนคลับจริงๆที่มาตั้งแต่แรกสนับสนุนทุกอย่างเนี่ยเราได้ถามเขาไหมทำไมทำเพราะอะไรหรือยังไงหรือเขาเคยมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำทำไม
ไม่ไม่เคยไปถามเขาจริงๆมันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะก็ไม่รู้จะเราจะแบบ question อะไรกับสิ่งที่มันมันดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ ก็ เราก็เพียงแต่บอกเขาแหละว่าถ้าเผื่อแบบต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเราเรามีมีอะไรที่แบบว่าเราเราสามารถช่วยได้ก็ก็บอก มีงานมีอะไรเราก็ประชาสัมพันธ์พร้อมพร้อมที่จะช่วยเหลืออะไร
ขอขอ ขอขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะพี่แดนค่ะที่แบบถอดเสื้อออกมาแล้วแบบเท่มากเลยค่ะซิกแพคแน่นพี่บีมคะวัยนี้คือเรารู้ไหมคะว่าเขากำลังฟิตหุ่นอยู่
รู้ก็ไปเล่นด้วยกัน
อ๋อ
โค้ชเดียวกันโค้ชเดียวกันนี่
เนี่ย
โอ้เดียวกันเลย
ใช่ก็ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันแล้วยังแบบบางบางทีก็ยังไปยกด้วยกันเลยแบบว่ารอบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราเราเพื่อนกันแล้วก็คือ อ่าพูดตรงก็คือผมอะเป็นคนแนะนำแนะนำแนะนำเทรนเนอร์คนนี้ให้ด้วย
อ่า แปลว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็กำลังตามตามเรามาเลยหรือว่าไปพร้อมกันอย่างนี้อยู่
ที่ผมไปเล่นก่อนเขาแบบไม่ไม่กี่เดือนพอดีช่วงที่ผมไปเล่นก่อนอ่ะคือเราคุยกันก่อนแล้วแหละว่า สนใจไปเล่นด้วยกันไหมอะไรเงี้ยตอนแรกที่เราที่เราคุยรู้สึกว่าจะคุยที่งานคอนเสิร์ต
อ่า
อาร์ เอส Grammy แบบเพราะว่าตอนนั้นน้องเขยผมลงรูปแบบว่าโหเขาโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยเราก็เลยคุยกันบอกเฮ้ยพี่รู้จักคนนี้นะแล้วแดนเขาบอกเออผมอยากไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยบอกว่าผมก็ไปนัด
อืม
ทีนี้พอนัดเสร็จแล้วช่วงนั้นแดนเขาแบบว่ามีอะไรที่ต้องทำกับเออมีมีงานแหละต้องติดงานใช่มีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่สะดวกผมก็เลยไปเล่นก่อน
อืม มีโปรเจกต์ อ่า
ผมก็ไปเล่นก่อนสัก สักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ตามการถ่ายรูปเลยแหละ
อ่า
พอผมถ่ายแล้วสักพักหนึ่งแดนก็โพสอะไรเงี้ยนั่นก็คือแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าผมเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องแบบโชว์พร้อมกันแล้วไหมคะพี่บีม
แล้วก็เห็น
คู่กันไหม
อืมคู่กัน
จริงๆอะตอนแรกอะเรา plan ว่าเราอยากจะแบบถ่ายรูปพร้อมกัน
หลายคน
เออ
ก็ติดต่อหัวหนังสือเลยนะฮะ
คาดหวังว่า หลายคนนึกว่าคาดหวังเป็นหน้าบัตรคอนเสิร์ต
หัวหนังสือ
หน้าบัตรคอนเสิร์ตเหรอ
เออดี ทู บี ต้องกลับมาทุกมาทุกปีนะ
อ่างั้นก็ติดต่อทาง อาร์ เอส Music นะครับ
อ่าแสดงว่าคือปรากฏการณ์ใหม่ของบอยแบนด์เลยนะ
แต่ก็ต้องถอดนะ
จริงเปล่า
ดิจิตอลนะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นบนเวทีต้องเห็นนะถ้าจะต้องนำอ่ะ
ฉีกเสื้ออย่างนี้เหรอ
ใช่ต้องฉีกนะคะ
ต้องฉีกเหรอ
เออ
ก็ก็เอ่อถ้ามีถ้ามีนะผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบว่าโชว์หนึ่งที่จะทำให้แบบมีการได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่โพสต์รูปไปวันเกิดก็เราก็กินตามสบายมากขึ้น
ยากมามาสตาร์ฟยากมาถ้าจะต้องให้มันอยู่
เอาจริงมันก็ยาก <laughs> คือตัวนี้กลับมากินเป็นปกติแล้วเราก็ไม่ได้เน้นโปรตีนไม่ได้เน้นอะไรมากเรากินเหมือนที่ปกติที่เราเคยกินมาก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตธรรมดาแล้วกันแต่ว่าก็ยังแบบไปออกกำลังกายบ้างไป cardio บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจไงบ้างคะที่แฟนๆยังบอกว่าพี่แดนพี่บีมไม่เปลี่ยนเลยทั้งรูปร่างทั้งอะไร
ผมพยายามผมอยากให้เขาบอกโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะมาก
นี่เหรอคือทำมาขนาดนั้นเหมือนทำศัลยกรรมอยากให้ดูว่าเปลี่ยน
เออนั่นน่ะสิ
ไม่เปลี่ยนตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยยังวัยรุ่นอยู่ใช
หมายถึงว่ายังดูเด็กอยู่เสมอ
่
วัยรุ่นเคยวัย
ใช่อ๋อยังดูเนี่ยอยู่เสมอ
วัยรุ่นเคยมีมั้ยวัยรุ่นเคยมีซิกแพคมั้ยพี่ออยเคยเห็นมั้ย
เคยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเล่นละครจุดนัดพบอะช่วงนั้นเขาก็เข้ายิมเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเทรนเนอร์ก็จะมีแบบว่ากล้ามไหล่อะไรอย่างเงี้ย
ยามไหนแต่ว่าช่วงนั้นเรา
แต่ว่าซิกแพคอะยังไม่มี
เราไม่ได้คุมอาหารเราไม่ได้แบบว่า cardio ที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ลูกตกใจไหม
ไม่ไม่ตกใจลูกๆบอกว่าพ่อพ่อเหลือแต่โครงกระดูก พ่อพ่อมีแต่กระดูก
เดินช็อตอีกแล้ว
แสดงว่าสองคนนี้คือ พี่คือ shot feel พ่อตลอดเลย เออ
ใช่
แล้วพอเห็นพ่อถอดเสื้อถ่ายรูปบอกว่าพ่อโป๊ พ่อโปโปโปมาก
เออพอเราลูกลูกเราพูดยิ้มเรารู้สึกไงยิ้มดีใจหรือว่า
ก็ตลกดีก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาเขาไปดูบีมอยู่ในฟิตเนสเขาก็ไปเห็นคนอื่นยก weight อะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้องพี่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวตอนโตน้องพี่จะมาเล่นแบบนี้
ก็ไปเล่นบ้าง
แต่ผมว่ามันเป็นเทรนด์นะผมว่าแบบดาราในยุคนี้หรือยุคต่อต่อไปอ่ะ คือมันต้องเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำเลยอะไรเงี้ยก็ไม่แน่เผื่อเล่นเล่นไปแล้วเดี๋ยวเราเราไป ไปอะไรตอนนี้เขาคิดอะไรนะที่แบบต้อง drink ต้องอะไรนะ
มี
อ๋อ
เขา
โปรตีน
บาร์โฮสเหรอ
จะเขาจะติดต่อคุณต้นหอมเหรอ เขาอยากจะไป
จะมา โพสเหรอคะ จะมาโพสเหรอไปไปไปประมูลดิ้งเหรอ
นี่เราถ่ายถ่ายแล้วก็โอ้โหพี่บอยเพราะว่าบอยบีบอยใช่ไหมบีบอย
อ่าบอย อ่าพี่บอยสองร้อยอ่า
บีบอยบีบอยก็เจอก็ก็ไปเล่นด้วยกัน
พี่บอยก็เล่นด้วยกัน
พี่นัทอ่าพี่นัทสองร้อย
อ่าแล้วถ่ายถ่ายไปว่าอุ้ย
ไม่รู้
จริงๆพี่ออยห่วงนะถ้าคนติดต่อมาอยากให้ถ่ายเซ็กซี่คู่กับแดนอะไรเงี้ยแบบว่าโชว์แบบ
แล้วแต่ ไม่ห่วงเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยใส่เสลี่ยงไทยไปเก็บเลย
ไป ห้าร้อยดีได้
เออแล้วถ้าไปยืนหน้าเออไปจับ
ห้าร้อยดี
นะ
มีนะ เปย์โดยพี่ออยค่ะ
ห้าร้อยจริง ห้าร้อยจริงแบ่งฉันหรือเปล่า
อ๋อไปหาหัวคิว
ไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บหัวคิว
ไปเก็บตังค์
แสดงว่าพี่แสดงว่าพี่บีมก็อยากเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
แสดงพี่บีมก็อยากไปยืนเหมือนบีบอยบ้าง
ผมถ่ายถ่ายดูแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าแบบ
อ่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันก็แปลกๆเยอะ
อ่ะสมมติสมมติถ้าเราไปยืนเรากังวลไหมว่าระดับบีมกวีกี่ drink
เราจะได้กี่ดิ
กลัวสิ
ก็ให้เมียไปด้วย
ต้องให้ออยไปแบบ
บอกว่าคอยแบบว่า
เออ
ดันหน่อยดันหน่อยคอยยกให้หน่อย
คอยยกคอยยกมา ใช่ไหมคอยดัน
อ่ะ อ่ะแล้วถ้าพี่ออยเป็นลูกค้าพี่ออยคิดว่าอย่างพี่บีมเนี่ยเราได้กี่ drink
ต้องพัน drink ไหมคะ
ว้า
พัน drink นี่คือได้เท่าไหร่อ่ะเธอ
ไม่พูดสูงไปก่อนเพราะว่าทุกกินคือพี่ออยค่ะ
เพราะวันก่อนเราเห็น ห้าร้อย drink เขาได้ห้าแสนนะถ้าพัน
อ่า
drink ก็ต้องล้านหนึ่งถูกไหม
อ่า
ก็ดิงละดิงละสามร้อยอ่ะ
drink ละสามร้อยหรอ
แต่ทำไมทำไมคุยเรื่องนี้ทุกคนออกรถออกชาติกันหมดเลยอ่ะดูแบบ
ไม่พี่บีมอยากไปไงรู้สึกว่าเออ
สนับสนุน
เรา entertain ได้ไหมครับเรามาต้องคุยกับอันนี้นะ entertain ได้ไหม
เออพูดไม่เก่งละสิ
ครับผมอาจจะแบบไปยืนแล้วก็แบบว่า
หรือว่าเรา entertain
เออ
คงนิดนึงเหรอ
เนี่ยแหละเขาเป็นคนแบบว่าแบบตอนขับรถมาเขาก็แบบว่าหูดูสิ นี่คนนี้ได้เท่านี้พี่บอยก็ไปแล้วเนี่ยดูสิ
นี่พี่บอยก็ไปนะเนี่ยเห็นไหมนัทเทพก็ไป
เส้นทางอาชีพไปสามีเหรอ
ว่างๆไงว่างๆลูกหลับแล้ว
เอาลูกกลับแล้วไปได้ไปไปแบบจอยๆเหรอ
แต่ตัวท็อปก็จะมีชื่อสองพยางค์นะเราพี่
เอาพี่บีมคิดชื่อเอง
เออ
เออ
ต้องสองยางเหรอ
พี่ออยตั้งให้ก็ได้
เพราะอย่างพี่นายก็เป็นน้องเมลอนน่ะอันนี้อันนั้นบีบอย
ซีโร่
อะไรดีอ่ะ
ฮีโร่
นึกไม่ออกเลยตอนนี้มันเร็วเกินไป
สมควรพิเศษนาหอยว่าเป็นเฮนรี่
อ่า อ๋อเฮนรี่หอย
ใช่
บิมบี้บิมบี้
บิมบี้บ้าบิมบี้ได้ไหมพี่ออย
เราต้องออกมาแนว แมนหน่อยนิดนึงมันดูแบบว่าน่าค้นหา
บิมบี้
อะไรอะยังคิดแบบว่าคำเด็ดๆไม่ได้เลย
แซมสันอย่างนี้เหรอแซมสันอย่างนี้เหรอ
แซม
โอ้โหหน้าตีแล้วขนาดนี้
แต่เรามีไม้เด็ดใช่ไหม
ฮะ
เรามีไม้เด็ดใช่ไหมถ้าเราไปแล้วแบบ
ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าไม้หรือเปล่าแต่
เป็นงานแล้ว ต่อให้
ทำไมดูไหลลื่นจังเลยอะ
บอกพี่หอม
เออ แล้วก็เราต้องไปเลย
โอ้ยไปตลอดเลยจ้ะ
ไปทุกรอบค่ะ
เออ
เออ
แต่พี่บีมดูจริงจังยิ่งกว่านะดูเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวเขาติดต่อมาเขาไม่กล้าไปหรอก
ไปเล่นไปเล่น
เออแต่ถ้าถ้าถ้าเขาดิวมาให้ไปขำๆไปมะไปเป็นเซเลบแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่แน่นะคิดดูกัน
ขอกลับไปปั๊มหุ่นอีกรอบ
ก็ไม่แน่นะ ก็ดูน่าจะสนุกดีนะมันดูแบบว่า
ใช่แต่ขำๆก็แค่ยกนิ้วอย่างเงี้ยอะไรจะไปลองซิ
แล้ว
ไม่ก็ลงไปหาแล้วก็ไปยืนคุยอย่างนี้ไงยืนคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ยืน entertain ไงครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหัดไปชงชงนู่นชงนี่ให้
อ๋อเสิร์ฟตอนแบบว่าเออ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
คุยอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างสบายดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวติดต่อไปเขาบอกว่าเออช่วยไปยืนสับตรงนี้ก่อนนะคะในห้องน้ำ
อันนั้นไม่ได้แล้วตั้มตั้ม
อะไร
ตำแหน่งนะ
ขาดเด็กรับรถเพราะว่าพี่บอยเขาได้ร้อยยิงแล้วเขาไม่เป็นเด็กรับรถแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ เกินเกณฑ์
เออมีอะไรฝากถึงต้นหอมมาถ้าจะต้องไปอ่ะ
เห็นกับว่าลูกเคยไปเล่นด้วยกัน
เออ
ถ้าว่างๆก็มามาชวนไปได้
โอ้ แสดงว่าในใจคิดนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ อันนี้เขาถามไปเรื่อยเลยอ่ะแล้วก็แบบว่า
โอเค
แต่พูดอะไรไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอที่รักไม่ได้ที่รักเธอต้องสู้สิ
เออมันต้องลองงานใหม่ๆ
ไปเลย
เออ
ถึงพี่หอมแน่นอน
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ใช่เราทำทุกอย่าง
อ่ะขอบคุณดอนไลน์มาก
เรียบร้อย
โอเคขอบคุณ
ไม่อยู่จบตรงนี้
ค่ะ